ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ มาดู Smart Plug Tuya ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งออกมาวางขายเลยนะครับ ยอดขายยังไม่เยอะ ผมก็ถือว่าเป็นอาสาเอามารีวิวให้ชมนะครับ ก็ตอนนี้ปลั๊กที่บ้านค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะมีคู่มือเล็กๆมาให้เป็นวิธีตั้งค่าก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวสวิตช์มีด้านล่างเขียนเป็นสเปคมาให้เล็กน้อยนะครับ ใช้กับไฟ 100 ถึง 240 โวลต์ rate current 16 แอมป์นะครับ แล้วก็ใช้กับ Wi-Fi 2.4 ใช้งานภายในอย่างเดียว มีสวิตช์อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กอยู่ด้านล่างเป็น 2 ขาแบนเป็น US นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าตัวนี้เป็น Universal แต่แค่เพียง 2 ขานะครับ ตัวนี้ไม่มีขาอยู่ด้านในนะครับ เป็นแค่ขาลอย เป็นตัวแปลงเท่านั้นนะครับ ส่วนขาไฟจริงๆอยู่ตรงนี้สำหรับฟังก์ชันหลักก็จะคล้ายกับตัวเดิมนะครับ แต่ว่ามีฟังก์ชันใหม่มาให้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อก็เช่นเดิม คุณสามารถที่จะกดเครื่องหมายบวกในแอป Smart Life สำหรับตัวนี้ Tuya ใช้กับแอป Smart Life นะครับ ปกติแล้วการเชื่อมต่อก็ให้กดตัวนี้ค้างไว้จนไฟกระพริบเช่นเดิมนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยก็ซื้อมาแล้ว กดตัวนี้ค้างจนไฟกระพริบแล้วก็เปิดแอป Smart Life ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาในหน้าส่วนที่เป็นบ้านหน้าแรกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวก Add Device นะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนมาด้านล่างมาเลือกตัวปลั๊กนะครับ ตัวนี้เต้ารับ Wi-Fi นะครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะเจอเองถ้าอยู่ในสถานะรอรับการเชื่อมต่อก็คือไฟกระพริบนะครับ ผมขอข้ามนะ ผมมาแนะนำตัว Smart Plug กันเลยนะครับ หลังจากเชื่อมต่อเขาก็จะชื่อ Smart Plug แบบนี้ขึ้นมาในแอป Smart Life นะครับ หลังจากที่เข้ามาในหน้าของเขาก็จะเห็นเป็นสวิตช์รูปทรงใหม่แบบนี้เนี่ยครับ เปิดปิดนะครับ ปิดเปิดนะครับ มือถือค่อนข้างช้าเนื่องจากตัวนี้เป็น iPhone เครื่องเก่านะครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะ ลองมาดูด้านล่างเนี่ยครับ ปุ่มเปิดปิดจะเป็นสีส้มนะครับ เปลี่ยนเป็นโทนสีนี้ ส่วน timer คุณสามารถตั้งได้แบบเดิมนะครับ สามารถเพิ่ม schedule ได้เขาดาวนับถอยหลังได้ สามารถตั้งเป็น Circulate นะครับ ก็คือหมุนเป็นเวลานะครับ แล้วก็ Random Time อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วมี Inching ด้วยครับ ก็คือนับถอยหลังปิด กรณีที่เราเปิดปุ๊บให้เขานับเลย นับถอยหลังแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ความสามารถอีกตัวหนึ่งคือสามารถวัดไฟได้ครับ เราสามารถวัดโวลต์ แอมป์กำลังเพื่อที่จะเอาไปสร้างเงื่อนไขต่างๆ ถัดไปได้ เพื่อที่จะวัดแล้วตัดไฟวัดแล้วไปสั่งให้อุปกรณ์ตัวอื่นทำงานนะครับ เช่นถ้าโวลต์ตก ให้ดับเครื่องใช้ไฟฟ้าทำนองนี้ หรือถ้าเหมือนกำลังไฟเกินให้ตัดไฟ หรือถ้ากำลังไฟเท่านี้ให้เสริมอะไรบางอย่างนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ผมทดสอบมาแล้ว ฟังก์ชันพวกนี้ทำงานได้ผ่าน scene แต่จะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เนื่องจากว่าเขาต้องขึ้นเซิร์ฟเวอร์ก่อน แล้วก็รอเซิร์ฟเวอร์ประมวลผล แล้วก็สั่งลงมาว่าจะปิดอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ฟังก์ชัน Setting ครับ ตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าใหม่นะครับ ก็จะมีเรื่อง log ก็คือ เป็น History ของการใช้งาน เปิดปิดสวิตช์เมื่อไหร่บ้างนะครับ เขาก็จะเก็บไว้ตลอดเวลา เปิดปิดเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ Relay Status อันนี้เหมือนเดิมก็คือ ถ้าเกิดว่าบ้านเราไฟดับนะครับ แล้วก็ไฟมาจะให้สวิตช์อยู่ในสถานะไหนก็จะมีปิดหรือเปิดหรือจำสถานะล่าสุดนะครับ ถัดมา ตัวนี้ครับ Light Mode ก็คือการควบคุมแสง ซึ่งตอนนี้ผมเลือกเป็นตัวบนนะครับ ก็คือถ้าเกิดสวิตช์เปิดไฟก็จะติดเป็นสีส้มแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าสวิตช์ปิดไฟก็จะดับแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ Switch Location ถ้าเกิดว่า บริเวณที่บ้านเราอยู่เป็นกลางคืนโซนเวลานะครับ ตัวไฟก็จะปิดทำนองนี้ แล้วก็ ตัวไฟปิด ถึงจะเปิดจะปิดก็ไฟก็ปิดนี่ครับ เปิดปิดก็จะไม่มีไฟติดนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ ก็เปิดตลอดเวลานะครับ เปิดปิดเปิดปิดก็เปิดตลอดเวลานะครับ แล้วก็สุดท้าย Overcharge Switch นะครับ หมายความว่า เขาจะฉลาด ในเรื่องของการตรวจสอบว่ามีการใช้งานหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราเอาปลั๊กตัวนี้ไปเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือนะครับ เวลาแบตมือถือก็จะเต็มหรือเต็มแล้วนะ แล้วไฟอ่อนๆ ดึงไฟช้าๆ สวิตช์ตัวนี้ก็จะตัดไฟ เหมือนกับป้องกันการชาร์จเกิน ผมลองแล้วเอาไปชาร์จ power bank นะครับ เวลา power bank เราเต็มตัวนี้ ก็จะตัดไฟไปด้วย เพื่อไม่ให้แบต เราร้อนเกินไป เผื่อบางรุ่นเขารับไฟไม่หยุดแล้วแบตเกินนะครับ อาจจะมีปัญหากับแบตเตอรี่ได้ เขาก็เลยมี Overcharge Switch Mode แบบนี้มาให้ ผมเปิดทดสอบใช้งานแล้วนะครับ ค่อนข้างโอเคนะ สำหรับคนที่อยากได้ฟังก์ชันนี้มีมาให้แล้วในตัวสวิตช์เองเลยนะครับ แล้วก็สุดท้าย Child Lock ตัวนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ที่น่าสนใจก็คือ ป้องกันเด็กปิดสวิตช์นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดฟังก์ชันนี้นี่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาจะไม่ทำงาน ไม่เปิดหรือปิดนะครับ จะต้องกด 4 ครั้ง นะครับ ถ้าเกิดเปิดไว้อยู่นะ ผมจะเปิดฟังก์ชันนี้เอาไว้ เปิดไว้ต้องกด 4 ครั้งถึงจะทำงานนะครับ ไม่ติด ไม่ติด ต้อง4 ครั้งติดกัน ถึงจะทำงาน แล้วในนี้ก็จะปิดไปโดยอัตโนมัตินะครับ ผมเปิดนะ เปิดอยู่นะครับ จะปิดไม่ได้ นี่นะครับ 2ต้องกด 4 ครั้งติดกัน ถึงจะทำงานนะครับ โหมดนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ โดยฟังก์ชันอื่นๆ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับการตั้งค่าตัวสวิตช์ก็เหมือนเดิมครับ รุ่นนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ก็เอามาให้ชมสั้นๆครับ เผื่อท่านผู้ชมกำลังมองหา smart plug อยู่ ที่เป็นแบบ Universal แล้ววัดไฟได้ ตัวนี้คุ้มครับ เท่าที่เปรียบเทียบกันทั้งหมดของยี่ห้อ Tuya มีหลายรุ่นนะครับ Tuya ตัวนี้จะมาใหม่ล่าสุดจะเป็นวงออกจะเป็นรีนิดนึงไม่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ไม่กลม โอเค ไม่ได้เบียดกันเหมือนเขาทำมาให้เห็นไหมครับ สามารถเสียบติดกันได้ 3 ตัวแบบนี้ก็ไม่เบียดนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือต้องการให้ทดสอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ